ชีวิตมักนำเสนอปัญหาที่ซับซ้อนจนทำให้เราปรารถนาให้มีใครสักคนเข้ามาแก้ไขไม่ว่าจะเป็นความขัดแย้งในที่ทำงานความเข้าใจผิดในครอบครัวหรือปัญหาสังคมที่กว้างขวางยิ่งขึ้นเราต่างโหยหาคนที่มีปัญญานำความสงบเรียบร้อยกลับคืนสู่ความโกลาหล ในพระคัมภีร์หนึ่งพงศษัตริย์บทที่หนึ่งเราได้พบกับผู้แก้ปัญหาที่เปี่ยมด้วยปัญญาบัตเชบาภรรยาของกษัตริย์ดาวิดและนาธานผู้เผยพระวจนะเผชิญหน้ากับการกบฏที่พยายามยึดบัลลังก์พวกเขาจัดการสถานการณ์ด้วยปัญญาอันยอดเยี่ยมในวิกฤตที่สิ้นหวังราวกับละครมนุษย์นาธานได้ถ่ายทอดพระวจนะของพระเจ้าเปลี่ยนแปลงเส้นทางประวัติศาสตร์ชื่อนาธานหมายถึงให้หรือของขวัญซึ่งสอดคล้องอย่างสมบูรณ์กับของขวัญแห่งราชบัลลังก์ที่พระเจ้ามอบให้โซโลมอนพระเจ้าใช้ปัญญาและเครื่องมือของมนุษย์เพื่อสำเร็จพระประสงค์ของพระองค์ ทรงตั้งบุคคลที่น่าไว้วางใจให้ทำตามพระสัญญา การที่โซโลมอนได้รับบัลลังก์ผ่านบัตเชบาไม่ใช่แค่การสืบทอดราชบัลลังก์ธรรมดามันเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญที่ท้ายที่สุดรักษาสายเลือดของพระเยซูคริสต์ผู้สืบเชื้อสายมาจากดาวิดมัทธิวหนึ่งการแทรกแซงอย่างชาญฉลาดของบัตเชบาและนาธานมีบทบาทสำคัญในการทำให้พระประสงค์ของพระเจ้าสำเร็จและฟื้นฟูชุมชนในสถานการณ์ที่อันตรายอย่างแท้จริงแม้จะมีความกลัวพวกเขากล้าพูดความจริงและดำเนินการอย่างมีประสิทธิภาพเปลี่ยนแปลงเส้นทางประวัติศาสตร์ตัวอย่างของพวกเขาเตือนใจเราวันนี้ถึงความสำคัญของผู้ที่ก้าวออกมาด้วยปัญญาเพื่อแก้ไขปัญหาแล พระอุทิศตนเพื่อความเป็นอยู่ที่ดีของชุมชน เมื่อเผชิญกับความอยุติธรรมและความโกลาหลในโลกนี้เรามักลังเลคิดว่าฉันจะทำอะไรได้บ้างอย่างไรก็ตามเรามีพระเยซูคริสต์แหล่งที่มาของปัญญาทั้งปวงพระเยซูทรงเป็นผู้นำสู่พระเจ้าในฐานะผู้ไกล่เกลี่ยนิรันดร์ระหว่างเรากับพระเจ้าทรงให้อภัยบาปของเราและฟื้นฟูความสัมพันธ์ที่แตกสลายของเรากับพระเจ้าพระองค์ทรงสละพระองค์เองบนไม้กางเขนเพื่อเราด้วยความรักและปัญญาอันยิ่งใหญ่ บัดนี้เราจะต้องใช้ปัญญาและความกล้าที่ได้รับในพระเยซูเพื่อส่องสว่างความมืดของโลกนี้และอุทิศตนอย่างเต็มใจเพื่อเพื่อนบ้านและชุมชนของเรา วันนี้ขอให้เรายึดมั่นในความจริงของพระกิตติคุณและตั้งใจเป็นผู้ไกล่เกลี่ยที่รับใช้โลกด้วยความรักและปัญญาเช่นเดียวกับพระเยซูในพระองค์เราสามารถเป็นช่องทางแห่งพระพรสร้างผลกระทบเชิงบวกต่อโลกขอให้เราทุกคนเป็นเหมือนผู้สร้างกษัตริย์วีรบุรุษผู้เปี่ยมปัญญาที่เปลี่ยนแปลงโลก